รู้ว่ามีกล้องด้วย ถามไหม เขาถ่ายละครเหรอ ไม่ใช่ ใช่อ่ะเขาทำอะไรกันอะ
เราไปกลับรถใต้สะพานนี้เหรอคะ
จอดดิ จอดจอด
ไม่จะจอดรถนี่จ้ะ
สวยอ่ะ บนท้องฟ้าอ่ะ เห็นป่ะแล้วมีเมฆบัง
จามจุรีสแควร์
สวยไหม คะอ๋อ จะพามาจอดรถที่ไทม์สแควร์
เราก็จะได้ไปเดินดูว่าเขาทำอะไรกันนะ
สวยแล้วทำไมอ่ะ
เอ้ยสถานีรถไฟตรงนี้กันเลยเหรอ ดีจัง
ไม่เจอมาป๊า ป๊าป๊าที่เราแงงๆกันนะคะเราได้ถูกบันทึกไว้ในนี้หมดแล้วว่า
เนี่ย ใช่
ฮะ ไม่เข้าบันทึก ก็เดี๋ยวไปชี้นะ เขาไม่เคยมาเดินจามจุรีสแควร์เลยอะครั้งแรกเลยเนี่ย
มัน
อืม
วันนี้สุดยอดทีเดียว
วันนี้ช่างหล่อ อันนี้คือจุฬา University ใช่ไหม
เสียงไหมวะ
ฮะ
เสียงไฟไหมวะ
ก็มันไม่ได้บอกว่าที่จอดรถเต็มก็ไปดิ
มันไม่มีไฟขึ้นมันอยู่เซ็นทรัล
โอ้โหคุณ
อุ้ยแต่ลูก
ชิอะไรวะ
เจอเหรอ
เขาจะออก
โอเค
ตาไวชิบเป่งเลย นี่ไงเราจะมาทำบุญเห็นไหมเราก็เลยได้ที่จอดรถเลย
เอาล่ะ พาฝาชีคุณไปฉี่ข้างกำแพงด่วน เพราะนางบอกว่านางจะฉี่ข้างกำแพง
ไม่นอนหรอ อุ้มจะออกได้หรือเปล่า
ได้
ว้าว4 โมงเป๊ะเลย ออกเราออกมาบ่าย 2:30ใช่ไหม
ออกก็ได้
อ่ะลืม